ที่ อ่าวันนี้วันนี้วันนี้พบกับรายการตัวเฮียอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าครับไปไปลุยลุยจบจบจบเลิกเลิก อ้าวเฮียตุกตัด เออไอเฮียตุก ไอเฮีย
ไปแล้วอ้าวไอ้เหี้ย
<laughs> เออ
ไปแล้ว
เออไอ้ดูมันใช้ดิ
อ่าไปลุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใหม่ไอ้ก้ามึงชวนกูเข้ากลุ่มด้วยดิ
วีเฮีย
ไปหนีตำรวจกัน
คิปเปอร์
เย็ดเป็ด แม่จ๋าหนูกลัว
เรื่องของมึง
กลัวอะไร
อยู่ในกางเกง
ตะเกียวตะเกียวเตอร์ กูไม่กลัวอะไรเท่ากับตะเกียวเตอร์ตะเกียวตัน
ไปปะ
มันอยู่ไหนวะ
ไอ้เปาเฮ้ยกูเลยกูมองไม่เห็น
อืม
สัตว์
อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่
นี่ไง
ลงมาแล้วนะ เร็ว let's go let's go โอเคไม่ลงไอ้เฮียตุ้ม อุ้ยไอ้ตุ้ม นั่นไงว้าว
ใครตุ้มใคร
คิปเปอร์
คีเปอร์
บักคิปเปอร์
คีเปอร์
ดูดิไอ้
เอ่อ
เร็วป่ะก้าวเร็วป่ะ
เย้เย้
ต้องเดินไปทางต่อเอือ
นี่ขอปรับภาพก่อนตัวเลือก
มึงปรับภาพกูเกลียนแล้ว
กราฟิก อามิติ
อืม
ตุ้งอุ่น
ความสว่าง โอเค
อืมตังเยอะนี่หนาร้อยหนึ่งเนี่ยอะไรไหน สิบสิบสิบเลยสิบนั่นละ สิบนาที ถ้ามียี่สิบนาทีคงจะบ้า
ไปแล้วดิ
อะดกยา
เขาเครื่องรอเลยเนี่ย
สว่างไปไหม
หายใจซอมบี้พีกว่ะ
ก็อย่าไปตีมันแล้วกันล่ะ เพราะนี่คือซอมบี้
ไอ้ไปตีนะเอามาดูดิไอ้
อืม
เนี่ยซอมบี้พีกเลย
อืมเออมึงตีปุ๊บ มึงมึงได้มีเรื่องกับทหารและอเมริกาแน่
นี่คืออะไรน้ำเมือกเหรอ
น้ำเมือกน้ำว่าว
น้ำเมือกของไอ้คน เออ
เออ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  เออตะเกียวเต้ตะเกียวตั้น ฟันมันฟันมันน่ะเอือ
กระตุกว่ะ
เอือ
ไปแล้วอ่ะ
ตัวทีเครื่องกูก็ตุก
เฮ้ยทำไมมันออกไม่ได้วะ
อืมนี่ เดินไปทางตะวันแม่ก็สว่างจัดแหละ ไป let's go อืม
Run Windows มีไหมนะ ไม่เสียไม่มี นี่ Run Windows
อืม เดินไปทางตะวัน เอือ โอ้ยชาตินี้คงเคลียร์ไม่จบแน่เลย
Thunder ต้องมีซีเซอร์
ไอ้เหี้ย
กูไปแล้ว
มีซีเซอร์ต้องมีไซออน
มาเร็วดิไม่มีแล้วเนี่ยคบเพลิงอ่ะ
ไม่มีเพลิงกูวิ่งแล้ว
ทางไหนกันแน่เนี่ยไอ้
ทางที่กูมาอยู่
กูหลงทางแล้วอ่ะ
เออลูกบ่อน่ะ
เนี่ยเหรอ
อืม เอาแย่ผิดทาง เฮ้ยแบงค์
เออได้สว่างแล้วอ่ะ
ไปทางไหนวะ
ไหนอ่ะ
คนเขาเชื่อว่าขวาร้ายซ้ายดี เราต้องไปทางร้าย อย่าได้ไปตีซอมบี้พิก เพราะมันมีความสามารถพิเศษ อ้าว ผิดทางนี่หว่า เออ นี่ถูกแล้วถูกแล้ว ซอมบี้พิกจ๋าอย่าทำผมเลยนะจ๊ะ
ไหนอ่ะ
เอ่อ บันไดไม่ใช่ทางเนี้ย เดินตรงไป เอา ทางตะวัน เดี๋ยว
มันจะดิฟไปไหนมันนะ
มันจะมีลูกศรชี้อยู่อะแบงค์ อืมเร็ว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 
รอกูด้วย
เดินไปทางตะวัน อืม อืม ขึ้นอย่าง The Magic Let's go Let's go อืมอ่ะ เออตรงไป
ไอ้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่หน้า
ไม่ เอฟ สองกดไม่ติดวะ
อ๋อเจอแล้ว แม่งก็ขาวเกินนี่เหี้ย
<laughs>
นี่เหรอบันได
อืมใช่เหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไป
แม่งขาวขาว
ไม่ใช่ เอ้ย
ปุ้ง
ป้อง ป้องให้มันดีๆหน่อยดิ
อันไหนไหน
โอ้โห
บันไดไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เหรอ
โอ้โห รถกูฟรี ฟรีจะตายเลยนะเนี่ย
อันไหนอะพี่
เอ้ย ข้างหลัง
อุ้ย สัตว์ โอเคเรียบร้อยไป ตันเหรอไอ้
แล้วก็นะครับ
อืมนี่ทางนี้แหละ
เฮ้ยปุ้ง
เอา
อืม เอ้ย ช่วยกันก่อน
ไปแล้ว พระเอกเหรอพระเอกพระเอกต้องต้องเสียสละ
เออรถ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 กูรถกูรถกูรถกู
อ่า ได้เพิ่มแล้วไป let's go
เออ
อืม
จะดิฟไปไหน
รู้สึกว่ายิ่งเข้าทางระวังเมื่อไหร่มันยิ่งทุกข์เมื่อนั้น ตรงไปอย่ายอมแพ้ กูกลัว creeper เฮ้ยกอง อ่า
กากอะ K A K กากแปลว่าอะไรไอ้เขียนยังไงวะกาก
เคเคไงกาก
กาก K
อู้ต้นมีพริกอ๋อลืมไป
กากกากกาก
ถ้าเราไม่ตีมัน มันก็จะไม่ตีเรา
ยูเขียนยังไงยู
อ้าวอ้าวเฮ้ย
ไอยูยูเขียนยังไงไอยู ยูเขียนยังไง
อยู่ก็อยู่ไง
ตัวยูอะยูกาก คุณกาก
เฮียมืออากาศอ่ะยังเขียนภาษาอังกฤษไม่เป็นเลย
เออยูต้องอะยูยูภาษาอังกฤษอะยู ยู N
อยู่ภาษาอังกฤษก็เป็นเคลิตัน ช่วยกูด้วยกูจมน้ำ
ไอ้ไอ้มาเดี๋ยวกูช่วยส่งของเอ้ยซอมบี้ข้างหลังอ่ะ
ตอนวิ่งหลังไม่รู้กูวิ่งแล้ว กูต้องหาทางสว่างลงน้ำ
แล้วทำไมกูโอ้โหโอ้โหจะมาดูดูโอ้โห
ไอ้รอกูด้วย
กูไม่รอ
โอ้ โหพ่อมึงดอง
ไปทางไหนต่อวะ
จับกูไม่ได้หรอกพวกมึง
ทางนี้บอย วิกอง
โอ้ยางแตกยางแตกยางแตก
คุกขี้คุกขี้ เฮ้ยไปไหนอะแบงค์
ไป ตรงไปอย่างเดียวตอนเนี้ยกูอะ
ไม่เคยออก
เฮ้ยยาไม่ต้องป่าแล้วเปิด skill เปิด skill
ไปวิ่งวิ่งดุดกำลังวิ่งดุดความสามารถวิ่งดุดความแท้จริง
จะดูดอะไรนักหนาวะฮะ
ถ้าเจอบันไดแล้วบอก เพราะตอนนี้แม่ง แม่งยาวกว่าของจริงอีกนะเนี่ยไมค์ครับเนี่ย
มันจะดิสทำไมอ่ะ
ไอ้เจอแต่ทางตันอีกแล้วอ่ะ บันไดที่ขาดหายไป ข้างหลังไอ้ซอมบี้มา
ก็ฟันดิครับ อืมเออไอ้เชี่ย
ตัน
สองตัว มา ตัวตัวกูได้นะ แต่อย่ามาสองรุมหนึ่ง เฮียเลย
โอ้ยไอ้ตีมหาอะไรวะ
เฮ้ยโทษโทษโทษ ตีผิดติดมันบี้ ทางนั้นไปทางนี้ ไป ไปกู let's go let's go
ขออะไรเหี้ย
ไปทางตะวัน
เจอของเฮียกระสุนซอง
ไม่ต้องดิสแล้วไอ้เหี้ยแม่งดิสมาก
วันนี้เทพเจ้าทอและทีมเอ็มไม่ได้เข้ามา เพราะเนื่องจากว่าติดธุระการชูวูบมากไปหน่อย
ใคร
นะ ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยเฮียเป็นมุมห้องตาย
เขาอยากเล่น
ทางไหนวะแบงค์
เขาอยากเล่นอันนี้
ตามไอ้อยู่อ่ะ
ลิงก์ใต้ description เลย
โอ้ยเชี่ยชิบหาย
<laughs> ไอ้เหี้ย
เนี่ย
อืม ถ้าจบแล้วเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้แล้วกัน เฮ้ยนี่ไงบันเอ้าเชี่ยทางตัน
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ทางไหนวะ เออเนี่ยเนี่ยลูกหล่อชี้อยู่
บันไดไม่มีเลย
ถ้าถ้าไม่มีไม่ถ้าไม่มีทางขึ้นก็แปลว่าไม่ใช่ เดินไปไอ้เชี่ยทางตัน <laughs> ไม่สว่างหรอกทางตัน
เฮ้ยไอ้ไม่มีอ่ะ
อืม
กลับตู้กัน
อืม แม่ง อู้ตะเกียวลิตัน อืม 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 มัน แม่งต้องไปอย่างเดียวใช่ปะ
อ่าฮะ
แม่งเบรกเลย โอ้ เพชร
วิ่ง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 
เก็บเพชรก่อนดีกว่า
น่าจะถึงแล้วมั้ง โอ้ ทางใต้ดินอะไรแม่งจะยาวป่านนี้
โดนแย่งไหนฮาวมึง อืม
อืม อู้เชี่ย
กูเครียดเลยไอ้สัส ได้นั่นไง วอร์เดนวอร์เดน เออ อัพสามก่อนนะแม่กูจะได้ดึงมาได้
ไอ้ไอ้กำลังตามมึงอยู่ใช่ปะ
ไอ้เหี้ยฝั่งแม่งวินบล็อกหมดเลยสัส
เออ แบงค์ยาจะหมดยังอ่ะ
อะไร
ยา
ยานละสามนาที
โซโซมาอีกแล้ว
เอ้ยเบรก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 
อืม อืม น่าหลบอย่างฟรีตาย
กูอยากเป็นไดโนเสาร์มั่งว่ะ
เอ้ยนี่ อยู่นี่ ทางขึ้น
ไอ้ทีพีหายให้หน่อย ไอ้อย่าเพิ่งไอ้ไอ้อย่าเพิ่งขึ้นทีพีก่อน
ขี้เกียจลงเนี้ยเพื่อ
เร็วดิไอ้
แม่งช่วยเล่นด้วยตัวเองไม่ได้แม่ง
พูดเลยนะ กูเล่นวอร์เดน
มาแว่ว
มาแล้วขึ้นไป
สามมาถึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขึ้นก่อนขึ้นแบงค์อย่าก่อนขึ้น ต้องเตรียมกินให้พร้อม
กูเต็มอยู่แล้ว
กูไม่เต็ม
ไป
จะรีบไปไหน
อ้าวไปไหนอะ นี่ไง ไอ
อืม
เนี่ย
น้องสุดตีนอ่ะ
เนี่ยก็เข้าไป เอาเชี่ย เปิดประตู
ไหนวะ
นี่อ่ะ ชิกพุยชิกพุย นอนแล้ว นอนนอนนอน
อ้าวยังไม่จบเกมเหรอ
แม่งนาน เอาให้จบเลย
อันนึงไอ้ขอฟังเพลงหน่อย
น่ะ ยัง ยังจะมีอารมณ์
แต่ไอ้เนี่ยกูเหมือน
เอาไปสองอัน
และแล้วเกมนี้ก็ต้องมีโปรแจกจำหน่ายแจกแจก
Need for Speed เหรอ
เออไม่เวอร์นะ
เตรียมตัวอาวุธพร้อม
ไม่พร้อม
ต้องกระตุ้นป่ะต้องกระตุ้นนะ
ฮะ
กระตุ้นนะ
อืม
เครื่องเหมือนเครื่องเหมือนเครื่องโตโยต้าธรรมดา
ไป
โตโยโต
เรือ นี่ไงลูกร้อน วิ่งเลย วิ่ง วิ่ง
มันเคยหลุดไปแล้วไม่ใช่หรอครั้งหนึ่งอะที่เล่นในเซิร์ฟอะ
อืม วิ่ง เจอตัวเฮียอะไรวิ่งอย่างนั้น ไปเร็ว ดูเรื่องทางใหม่ ความฝัน เร็ว
จะจบยังไงนะ Left four Cat เนี่ย
เร็ว ไม่ใช่ Left four Cat Left four Dead ไอ้ Mine four Dead ดูความฝันที่ยิ่งใหญ่ โลกของเรา ยินดีที่แม่รู้จักอ่านกัน ทัวเดชชีอะไร อะไรชีไม่รู้กูวิ่งแล้ว
ข้างหน้ามี creeper นะจ๊ะ
โอ้โห double creep
กลัวอะไร creeper
อืม
วิ่งแม่งมาอยู่ไอ้
แรงอะ
โอ้
แรงอะแรงสู้กูได้ไหมล่ะ
เออ
creeper อยู่ข้างหน้าเต็มเลย
เฮ้ยแรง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 
อ้าว ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
อ้าว
เออ ก็ทางนี้ก็ถูกแล้วนี่
ตีออก
เดี๋ยว ไปไปไปเออแหละทางนี้แหละถูกแล้ว
เตรียมตัว
เตรียมตัวอะไร
creeper
เตรียมตัววิ่ง วิ่ง อืม
วับ
ไหนอะไอ้
ออกได้แล้ว เย้ โลก เอ้า เดี๋ยวดูอะไร
ลกเลยกู
จบยังอะ
เอ้ยยัง อีกนิดเดียว นี่ ตามป้ายไป มันเขียนว่า The อะไรเหรอ
กูไม่เดือดแล้วแต่กูไปแล้วเฮีย
The Park นั่นแหละฮะอ้าวพี่อืมทำไมตากูกระพริบกระพริบกระพริบ
ไอ้ช่วย ไอ้ช่วยกูด้วย
กูไม่ช่วย <laughs> กู
เพื่อนโคตรดีเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูช่วยแป๊บนึง
กูเอ๋วิ่งแล้วไอ้สัตว์
หลัง ยิง
ทุกอันกูด้วยเย็ดเป็ดไอ้เหี้ยไม่ยิงกูเลยไอ้สัตว์
<laughs>
มา ลง ปะไอปะ
Creeper
ปะไอปะ
ไปไหนอะ
จบเกมยังไง
เอ้ยเฮีย
อ้าว ชิบหายแล้วอ่ะ
อ่าครับต่อกันเมื่อกี้โคตรหลักกระลาดเงาเลย อืมเอา เอ้แบงค์ทางไหนวะ
ทางแกลิน่า
อันนั้นอ่ะ
เออทางเนี้ย
ไม่ได้หรอก
ไปเร็วเร็วจะจบแล้วอีกนิดเดียวจะถึงจุดหมาย จะเร็วเอาเชียร์ติด
กอง ไม่มีที่อะไรไปต่อ
อืม ไอ้เชี่ย ไม่มีอะ ไปเร็ว วิ่งวิ่ง เอือเอือตุกตุก อะ
ถึงแล้วอ้าว
ถึงยัง
อักษรอักษรไปแล้ว
ไปโหลด
ไปต่อไอ เออไปแล้วเลือกอักษรแล้ว
แม่งพอขึ้นแผ่นดินได้อะไรเนี่ย
น้ำเมี่ยง
น้ำว่าว ใครเขามาวูบตรงนี้วะ
ได้ไม่เหรอ
เร็วเร็ววิ่งวิ่งทางตันปะเนี่ยตัน
เริ่มใหม่อะเริ่มใหม่เออเริ่มใหม่
อ้าวจบแล้วเหรอเอ้ยหรือว่ามาผิดทาง
นี่ไอ
อ้าวเหรอ ไปเร็วเร็ว ตกลงมึงยังไม่ถึงเรืออีกเหรอ
เล่นเสร็จแล้วบอกกูแล้วกันกูเล่นด้วย
อ้าว checkpoint อีกแล้ว
เยี่ยม เพชรเก็บครบแล้ว
มีเนื้อด้วยลูกเมือก
อ่ะลูกเมื่อ
นอนไม่ได้
เอา TV นี่หว่าเอ้ย TV นอนไม่ได้ก็ไปต่อเลยครับ
น็อตไออย่าเพิ่งดิน็อตอ่ะฟักอะไรอ่ะ
อืม How a fuck
ที่เดิมอ่ะ
ที่นอนเปล่า
อ่ะ fuck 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 you
เดี๋ยวเคเตียงตึมเลย ไหนอะไอ จุด checkpoint จุด
เกาอยู่นะ
ไอสรุปมีมีต่อปะเนี่ย
กูไม่รู้
ไม่
เดี๋ยว อืมเขามันแปลกๆแต่ว่ามันไม่ให้ขึ้นไปเพราะมันไม่มีทางให้ขึ้น
กูจะขุดอ่ะ
อย่าดิ
กูจะขุดอะ ก็กูอยากจะขุดอะฮะวันจ้าจ้า
อืมอะไร
อันนี้เป็นไอ้อันนี้ข้างบนเป็นมอเตอร์
ก็แสดงว่าที่นี่ก็คือ
ไอ ไอ
อ่ะจบแล้วเหรอ เฮ้ยจบยังวะ
อันนี้ดีกว่าวะ
ไอ้รอกูมั่งเด็ก
เฮ้ยจบยังวะ
ไอ้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนไม่รู้อยากยิงยังไงสบายดีหรือเปล่า
อ๋อเจอแล้ว
เอาเป็นว่าก็จบแค่นี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว เอาถ้าไม่
นี่ไงมีนี่อะไร
กล่องไงเออ น้ำตามาเป็นคำฟ้อง ให้เธอมานั่งร้องไห้ กูว่าน่าจะจบแล้วมันตันที่นี่อ่ะ
เอา นี่เปล่า
ไม่ไม่มันมันกันไว้ทำไมอ่ะ
ไอ้ไม่เห็นมีเลยสักลำเลย
อืม อีอ่ะ
ใหญ่มันชัด
อืมไม่ใช่ทางนี้นะทางไหนวะ
พูดเปล่า
ๆโอ้เยี่ยเวลสามเจ็ดลดกระโหลก
แล้วลูกศรมันจะชี้มาทางนี้หาพ่อมันเหรอ
ไอ้เหี้ย
อ้าวดังนั้น
ไอ้ฉันนี่แรงกว่ากูอีก
น้ำตามันเป็นคำฟ้อง
กูแรงกว่ามัน
ตามอีกแล้วไม่ มาจบแล้วเนาะ
อืมท่านจบแล้วอืมจบแล้วก็จบแล้วอ่ะจบ